สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Flavor Library ห้องสมุดแห่งความหอมนั่นเองนะครับ และในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาทำเมนูขนมสุดฮิตที่สามารถสร้างรายได้ให้กับทุกๆคนเลย นั่นก็คือเมนูโตเกียวไส้ครีม Dulce De Liche นั่นเอง ส่วนที่พิเศษเลยนะครับ ตัวแป้งและไส้ครีมนั้นจะมีกลิ่นคาราเมลหอมมันเนยแบบไม่ซ้ำใครโดยใช้ Flavor Library กลิ่น Dulce De Liche นั่นเองครับ ซึ่งกลิ่น Dulce De Liche นี้จะให้กลิ่นคาราเมลหอมมันเนย หรือ caramel flavor with buttery note เพิ่มความหนักของกลิ่นด้วยความเค็มจากเกลือทะเล หรือ sea salt ตามแบบฉบับของ Dulce De Liche จากยุโรป ซึ่งจะทำให้ทุกเมนูขนมหวานมีความหอมกลมกล่อมแบบตะวันตกอย่างแท้จริงครับ และในส่วนผสมจะมีอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ในส่วนผสมของแป้งโตเกียวจะมีผงฟู น้ำตาล ไข่ไก่ นมสดรสจืด แป้งสาลีอเนกประสงค์ และในส่วนของไส้ครีมจะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ ไข่แดง นมสดรสจืด น้ำตาล และ Flavor Library กลิ่น Dulce De Liche ครับในอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของไส้ครีมกันก่อนนะครับ เริ่มด้วยอุ่นนมด้วยไฟอ่อนนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปในอ่างผสม ตามด้วยไข่แดงครับ และใช้ตะกร้อมือนะครับ ตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันแบบนี้เลยนี่นะครับ พอไข่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนวลแบบนี้แล้วนะครับ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับนะครับ พอนมเริ่มอุ่นแบบนี้แล้วนะครับ ให้เทผสมกับแป้งที่เตรียมไว้เลย เทไปก่อนครึ่งนึงแบบนี้นะครับ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีครับนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เทนมส่วนที่เหลือลงไปได้เลยนำหม้อใบเดิมมานะครับ เทกลับลงไปในหม้อใบเดิมนะครับ แล้วกวนต่อด้วยไฟอ่อนประมาณ 5-10 นาทีครับนะครับ พอตัวไส้ครีมของเรานะครับ มีความข้นหนืดประมาณนี้นะครับ ให้ปิดไฟและยกออกจากเตาได้เลยครับ คลุมด้วยพลาสติกแรปแบบนี้ครับ กดพลาสติกแรปลงไปให้ชิดแบบนี้นะครับ แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นนะครับ แล้วต่อไปเรามาทำในส่วนของแป้งโตเกียวกันครับ เริ่มด้วยไข่ไก่ นมสดรสจืด และตามด้วยน้ำตาลครับ ตีส่วนผสมนะครับ จนน้ำตาลละลายเลยนะครับ ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปนะครับ ตามด้วยผงฟูครับ ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ เมื่อส่วนผสมของแป้งโตเกียวของเรานะครับ เข้ากันดีในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ใส่ Flavor Library กลิ่น Dulce De Liche ครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ และต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะนำในส่วนของแป้งโตเกียวนะครับ ไปพักในตู้เย็นนะครับ อย่างน้อย 1 ชั่วโมง นำส่วนไส้ครีมที่แช่ตู้เย็นออกมานะครับ นำพลาสติกแรปออก ใส่ Flavor Library กลิ่น Dulce De Liche ลงไปครับ จากนั้นนะครับใช้ตะกร้อมือไฟฟ้านะครับ ตีด้วยความเร็วต่ำ เสร็จแล้วครับในส่วนของไส้ครีม ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำขนมโตเกียวกันเลยครับ ในการทำขนมโตเกียวนะครับ ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนแบบนี้นะครับ เทแป้งลงไปนะครับ แล้วก็วนแป้งลงไปตรงกลางแบบนี้เลยนะครับ นะครับ พอตัวแป้งเริ่มขึ้นสีแบบนี้แล้วนะครับ เราจะแต่งเส้นนิดนึงครับ เพื่อความสวยงาม จากนั้นใส่ไส้ลงไปครับ แบบนี้ใช้สเปตูล่านะครับ แซะด้านล่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วค่อยๆม้วนไปครับ ใช้มือกดด้วยนะครับ แบบนี้ และนี่นะครับโตเกียวไส้ครีม Dulce De Liche ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเลยนะครับ กลิ่นหอมมันเนยจาก Dulce De Liche เนี่ยสามารถกลบกลิ่นคาวไข่จากตัวแป้งได้อย่างดีเลยนะครับ ไปลองทำกันดูนะครับ และสามารถเข้าไปเลือกกลิ่นที่คุณชอบได้ที่ www.flavorlibrary.net Line @flavorlibrary IG flavorlibrary_official ครับ นวัตกรรมใหม่ที่เชฟต้องใช้วางใจ Flavor Library ดีจริงๆ พิงการันตีครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากทาง Flavor Library นะครับสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ